ว้าว มันมาแล้วครับผมสำหรับ MX9 ที่ทุกคนรอคอย โหผมบอกได้เลยว่า skin นี้ผมอยากจะเอาไปใช้ใน BR มากๆนะครับ มากๆถึงมากที่สุดเลยทีเดียว ก็คือว่า <laughs> โอ้โห เห็นจาก trailer มันเท่มากครับผมทุกคน โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Best วันนี้เป็นคลิปรีวิว Lucky Draw ที่เข้ามาใหม่ แล้วก็มีปืน MX9 นะครับ ที่หลายคนรอคอยให้ผมรีวิว ซึ่งในวันนี้นะครับ จะมาเปิดให้ทุกคนดูด้วย แต่ว่าผมมี CP อยู่ 120 นะครับ ผมเปิดได้ 2 ครั้ง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ของดีนะครับ <laughs> ก็เลยต้องเติมต่อเนาะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโดยกระบอกแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น Outlaw นะครับโดยที่แค่นี้มันก็เท่แล้วครับ ตรงที่ไฟมันขยับได้ข้างในครับผมโอ้โหแล้วก็จะมีท่าทางด้วยนะครับเดี๋ยวขอดูไปทีละชิ้นแล้วกัน อันนี้เป็นอะไรอะ โอ้โหว่าไฟเผา มีดนะครับแล้วทำให้มันไฟลุกขึ้นมาแล้วก็ wingsuit ครับ ต่อไปก็รถนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อย่างเท่ เท่จริง ทุกคน ผมมีไฟลุกโชนออกจากล้อแม็กแล้วก็ลายของรถข้างๆด้วยนะครับ รถมันจะระเบิดปะวะเนี่ย <laughs> โหดเกิน แล้วก็จะเป็นมีดสั้นนะครับ โดยที่ลวดลายร้อนแรงมากๆครับทุกคน ชามครับผมที่เป็นรูป crocodile นะครับ หรือจระเข้นั่นเอง แล้วก็ปืนเลเตตินะครับผม เฮ้ยทำไมมันเท่จังเลยวะรอบเนี้ย ใครที่ชอบไฟแล้วก็ชอบสีแดงน่าจะแบบรู้สึกแบบผมนะครับโห โคตรโหด ต่อไปก็จะเป็นตัวละครนะครับคาซิสคาวบัตนะครับ เป็นเหมือนนักรบที่อยู่คู่กับจระเข้หรือว่าเป็นผู้นำจระเข้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เท่มากครับผม โดยหางของมันก็ถักเปียผมคล้ายๆกับหางจระเข้เลยนะครับ เวลาที่ขยับยิ่งขยับแรงนะครับ ยิ่งโอ้โหเคลื่อนไหวได้แบบเยอะมากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน แล้วสุดท้ายเลยนะครับ MX9 Heartless ครับผม เป็น skin ระดับ Legendary กระบอกแรกของ MX9 เลยนะครับ รูปทรงนี่ผมบอกได้เลยว่ามันเท่มากๆนะครับ มันเท่จริงๆ คือใครที่ชอบสีแดงแล้วก็ชอบความร้อนแรงของปืนอะไรแบบนี้มันเท่มากเลยครับทุกคน แล้วเวลาเอฟเฟกต์การยิงของมันก็เท่มาก เดี๋ยววันนี้ผมจะไปทดสอบให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูดีกว่าว่าเอฟเฟกต์มันเป็นยังไงบ้างนะครับ จากที่เห็นนี่แหละ magazine กับเรื่องของด้ามจับนะครับ จะเป็นเหมือนกับฟันจระเข้นะ ว่ามันจะมีหนามๆออกมาเยอะมากนะครับ บนหลังอานก็เหมือนกับหลังจระเข้ รวมถึงก็มีจระเข้หรือว่ามังกรมันเนี่ย <laughs> จะคาบตรงท้ายปืนไว้นะครับโหผมไม่รู้ว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนนะเนี่ยตอนเนี้ยคือมันสวยมากจริงๆครับ มันคล้ายๆกับปืนQQ9 ที่เป็น skin ลาวาเลยมันคล้ายกันมากนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะดูสวยแล้วก็ล้ำกว่านิดนึงเนาะดูแบบขลังมากกว่านะครับโอเคมาทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปเติมเกมกันดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ CP ผมเหลือแค่50เดี๋ยวผมขอเติมมาสักหมื่นกว่าแล้วกันนะครับไปเติมกันเลยดีกว่าครับเฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เพียงแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติม เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ เพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลย หากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เติม CP มา 11,500 นะครับก็ลองเติมมามันน่าจะไหวแหละเพราะว่ามันไม่ใช่ระดับ mythic นะครับเดี๋ยวเปิดไปเลยแล้วกันนะครับในรอบที่ 3 ก็เสียไป 100 CP นะครับ let's go ป้าบโอ้โหประเดิมจากรถเลยจริงๆมันก็สวยนะแต่ว่าอยากจะได้ของดีกว่านี้นะครับอันนี้เป็นชิ้นที่ 3 ที่ผมได้นะครับทุกคนต่อไปก็ 200 CP นะครับ ปั๊บหูได้ชามมาทุกคน ผมคิดว่าตัวละครน่าจะออกง่ายนะไม่แน่ใจเหมือนกันโหเรเนติครับผม โอเคต่อไปก็700โอ้โหกระโดดมาเยอะว่ะเอาเฮ้ยโหตกใจท่าทางครับผมโอ้โหถ้าบอกได้เลยว่าผมเติมแค่นี้ผมเกลือแล้วเนี่ย <laughs> รอบนี้นี่เกลือเลยเนี่ยอยากได้แล้วโอ้โหเหลือของแค่4ชิ้นครับทุกคนโอเคต่อไปก็ 1,200 CP นะครับ โอ้โห เกินไปเหลือ3ชิ้นสุดท้ายครับผม นั่นแหละครับเอารอเหมือนเดิมเหมาครับเทพเจ้าเกลือไม่ต้องถามว่าเป็นใครนะในช่วงนี้ โห โอเคนะครับได้เอารอมาเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็ 2,500 CP นะครับ ได้ตัวละครมาเลยครับผมคิดว่า CP ผมเหลือหรือเปล่าโอ้โหเหลือนะครับเหลือนิดนึงไม่เป็นไรครับผมไปเปิดไปเลยได้เลยครับ MX9 โอ้โหร้อนละอุ ดังกับวิญญาณของคอกโคไดที่ตื่นมาจากนรก เท่จัด เท่จัดจัดท่านผู้ชมครับโอเคผมทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเซตตัวละครกับปืนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปรีวิวใน MP ให้ดูแล้ววันนี้ผมจะไปเล่น BR ให้กับทุกคนดูด้วยนะครับโดยที่ผมอาจจะไม่ได้แต่งแบบดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเรื่องสอนการแต่งของ BR เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยของแต่งหลายคนอาจจะถามว่า MP ผมแต่งยังไงผมทำคลิปสอนการแต่งปืน MX9 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ลองย้อนไปดูนะครับน่าจะ 2-3 คลิปที่ผ่านมาเนี่ยแหละล่าสุดนี้เลยนะครับโอเคป่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู skin กันดีกว่าว่าดูใน MP เนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะครับโดยผมจะปรับกราฟิกให้มันสุดเลยแล้วกันนะครับทุกคนป่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับลุยกันเลยดีกว่า let's go
1 hour later.
เอาละครับทุกคนอันนี้จะเป็นการเล่นแบบว่ากับ AI นะครับโดยที่ผมมารีวิว skin เฉยๆนะเดี๋ยวก็จะไปเล่น BR แล้วนะครับมาเรามาดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างคือจากที่ถือมาแล้วเนี่ย skin มันแบบ มันดูขลังเนี่ยมันไม่ค่อยมีลวดลายที่เห็นได้ชัดนะครับจากมุมที่เราถือนะแต่ว่าถ้าเวลาไปยิงล่ะลองไปดูครับลองยิงแบบใกล้ๆเลยแล้วกัน โอ้โห บ้าไปแล้ว โอ้โหโอ้โห ทุกคนครับเวลายิงแล้วมันมีแบบมันมีจระเข้ออกมางับโอ้โหเดี๋ยวผมจะลองไปยืนแบบ ตัวติดกันเลยนะตุ้ม ตุ้มโอ้โห ทุกคนมันเท่มากครับผมบอกเลยว่ามันเท่มาก ตุ้ม โอ้ ตุ้มโอ้ย ตุ้มโอ้ยเดี๋ยวผมขอยิงแบบนิ่งๆนะผมจะยืนนิ่งๆเลยนะให้ทุกคนดู skin แบบชัดๆโอ้โหทุกคนครับเท่จริง ว้าว ว้าว โอ้เอฟเฟกต์อันนี้เท่สุดที่ผมเคยมีมา เท่จริงทุกคน โอ้โหก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ MP เอ้ยลืมให้ดูมีดครับดีครับผมมีดทุกคนเห็นปะเดี๋ยวถือให้ใหม่จึ๊บนี่ครับผม ลองฟันดิ โอเค เวลาถืออุ้ยลืมทุกคนลองดูตรงนี้นะครับเวลาที่ผมกลับมาถือปืนอีกครั้งนะมันจะมีลาวากระเด็นออกมาด้วยนะครับเดี๋ยวทุกคนดูนะชัดๆนะครับ จึ๊บ ว้าว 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 <laughs> เท่จัดมีดก็เท่เกิน โอ้โหอยากดูมีดชัดๆว่ะ ปั๊บ <laughs> โอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับMP เนาะเดี๋ยวลองไปเล่นใน BR เดี๋ยวผมจะลองแต่งมั่วๆดูนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะมีการสอนแต่งนิดนึงนะแต่ว่าวันนี้ยังไม่ใช่คลิปสอนแต่งแล้วกันเนาะผมจะลองแต่งมั่วๆดูก่อนนะครับป่ะลองไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับผมมาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลงลอยฟ้าเลยละกันนะครับเมื่อกี้ผมเห็นลอยฟ้ามันมีไม่รู้ว่าเส้นบินมันจะไปตรงกับลอยฟ้าหรือเปล่านะครับ ไหนโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวมันลงใกล้คิวเฮาขอไปคิวเฮาก่อน เดี๋ยวผมจะลงคิวเฮาแล้วก็หาฮอนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ drop ฮอให้เราหรือเปล่าถ้าไม่ drop ก็ต้องลุยแหละครับ โอ้ ตามคาดครับผม มีคนลงมากับเราคนหนึ่งไม่รู้ว่าเต็มตีหรือเปล่านะครับต้องเล่นแล้วแหละจังหวะเนี้ยคือจริงๆคืออยากจะได้ฮอแล้วก็จะบินไปตรง ลอยฟ้านะครับแต่คนที่บินตามเราลงมาก็น่าจะคิดเหมือนกันนะครับแต่ <laughs> ตอนนี้ไม่เจอปืนเลยว่ะเฮ้ยขอปืนหน่อยดิเดี๋ยวนะทุกคนเหมือนมันจะวิ่งไปแล้วว่ะขอหนีก่อน ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยใช้ได้ปืนเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะมีคนนึงครับน่าจะตีเดียวกันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ จึ๊บ งัดเลยงัดเลยละกันงัดเลยละกันเฮ้ยเจอแล้ว MX9 ลูกพ่อ โอเคผมก็ได้ทำการ set skin ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขนาดเราไม่ได้แต่งเนี่ยยังแรงเลยนะครับทุกคน แต่ตอนนี้เหมือนว่า อีกตัวหนึ่งมันจะอยู่ข้างบนว่ะ sense ผมไม่พลาด แน่รู้นะรู้นะอย่าดีกว่าเอ้ย ไอ้แล้วโอ้โห เฮ้ยผมคิดว่าคนนี้น่าจะ one man squad เหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่น่าจะใช่เขามาแบบลงเป็นทีมนะน่าจะลง one man squad เหมือนผมแล้วอยากจะเอาฮอไปลอยฟ้านะครับแต่ก็ นั่นแหละครับผมพลาดไป โอเคขอฟาร์มก่อนแล้วกันครับทุกคน
1 hour later.
ทุกคนคือผมได้ยินเสียงปืนจากตรงเนี้ยตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ มันยังไม่เลิกยิงเลยครับแถวนี้แหละ ไม่รู้ว่าใครมันยิงกันตรงนี้ หาก่อนเฮ้ยขวามือว่ะ หุยเดี๋ยวข้างล่างเต็มเลย โอ้ยมันยิงไกลไม่ค่อยได้มันคือ SMG ครับผมทุกคน แต่ว่า ยังไงอะก็ยิงได้อะครับแต่อีกตัวหนึ่งมันบินไป โอเคมันไปอยู่ข้างบนครับ มันเป็นยุงเกาะเลยนะ โอเค จังหวะนี้มันน่าจะยังไม่กล้าเล่นกับผมนะครับแล้วผมไม่มีอัพเกาะอะดิทุกคนตอนนี้เอ้ยตัวนั้นตัวจริงหรือตัวปลอมวะโอเค ตัวจริงหมดเลยนี่หว่าเพื่อนกันเหรออ๋อข้างล่างน่าจะบอทครับ ใช่จริงๆด้วยแต่ตัวนี้ไม่ใช่บอทนะซ้ายมือผมเนี่ย เพื่อนไม่มาช่วยหรอกครับ น่าจะไม่ใช่ตัวข้างบนเพราะว่าผมยังไม่ได้ยินเสียงโดดมาเลยนะครับ โอเคได้ไป4คิวหน่อๆครับซ้ายมือก็มียิงอยู่แต่ว่าไอตัวข้างบนเนี่ยมันยังไม่ลงมาเลยครับผมต้องหาวิธีเล่นกับมันหน่อยละ เอาไงดี5คิวไปเลยครับ ปึ๊บไม่ขึ้นไม่ถึงครับทุกคนช่วงนี้นินจามันแบบ มันไม่สุดเลยครับมันบินมัน เกาะไปไม่ไกลอะ ระยะมันสั้นขึ้นครับแต่ เอาไงดีทุกคนหรือว่าเอ้ย เฮ้ยทุกคนมีคนมามีคนมา โอ้ชิบหายแล้วผมเปิดก่อน แล้วไงอะครับพันใหม่เฮ้ย มีการ ว้าวโหสเต็ปการจุกแบบดิจิตอลดิจิตอล โอเคน่าจะหมดตี้หรือเปล่าไม่น็อกนะครับตัวเมื่อกี้ โอเคน่าจะตี้เดียวกันหมดเลยครับ แล้วยังไงต่อดีตอนนี้ได้7 kill ไปแล้ว อะไรอีกเล่า อะไรอีกล่ะ โอ้โหเคออกมาแบบนี้โคตรเท่ครับผม <laughs> ขอเก็บโป๊กเกอร์ก่อนแล้วกันเฮ้ยทุกคนป่ะผมจะพยายามไปหา airdrop ก่อนแล้วกันนะครับ let's go เฮ้ยทุกคน มีคนขับฮอตรงอัปเกรด ได้เล่นจังหวะนี้ได้เล่น ก็ว่าเสียงลงทำไมมันลงเร็วจังเลยเสียงแค่แป๊บเดียวเองนะครับ แต่มันเหมือนมันจะเยอะขนาดนั้นอ๋อแล้วผมจะสู้ไหวป่าวะเนี่ย มีกี่ตัววะเนี่ยผมยังไม่ได้เอา MX9 จากที่ผมเซตมาเลยแต่มันก็แรงดีอยู่แล้วนะครับ ลองใช้แบบนี้ไปก่อนแล้วกันวันนี้ไม่ได้มาสอนของแต่งไงก็ต้องเอาโฮเกอร์ก่อนละกัน โอ้โหมันยิงผมไม่โดนสักนัดเลย อุ้ย snipe แต่ตัวนี้เจ็บนะแต่ตัว ตัวนี้แหละขวามือนี่แหละ ไม่ต้องหลอกหรอกกล็อบโนหนึ่ง เซนส์เราดีฮัลโหล เดี๋ยวนะเสียงฮอใครวะมันขับไปเหรอ ตีแล้วตีแล้วการชูแบบดิจิตอลบอกเลยยังมีอีกตัวนึงเอ้ยไม่ได้อ้าวโอ้ยไม่อยากอัดไป ขอร้อง ขอดิเอ้ยเอาว่ายิงแบบไม่เล็งโคตรแม่นน่ะแต่มันยังมีตัวอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะครับเพื่อนมันกำลังขึ้นมา ทำไงดีวะทุกคน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้า เอากระสุนมันน้อยไป หมาว่ะ ยิงหมาก่อนแล้วกันอย่างที่บอกไปครับคือกระสุนมันน้อยมากนะครับ magazine มันอยู่แค่35นะเราต้องหา perk ที่มาเพิ่มกระสุนนะครับยิ่งเราใหญ่ของแต่งเนี่ยมันก็มีคูณ damage ร่างกายก็เลยไม่ได้บวกเรื่องของกระสุนเนี่ยทุกคนในตอนนี้เราก็ต้องพยายามแบบว่าหา perk ปืนนะครับเอามาใส่เป็น perk magazine นะครับแต่ตอนนี้ผมรอมันเดินมาดีกว่าเพื่อความชัวร์ เอาวับ โอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอย่าวนดีลูก อย่าวนดีครับโอเคตอนนี้ผมขอเก็บกระสุน SMG ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ากระสุน SMG มันสำคัญมากๆโอเค700กว่าแล้ว เดี๋ยวผมจะไปขึ้นฮอมันดีกว่าเพราะว่าฮอมันยังไม่พังนะครับผมทุกคน โอเคป่ะเดี๋ยวเข้าวงกันเลยดีกว่าครับโอเคมาเอา sniper กันหน่อยเล่นแต่ SMG เนี่ยผมบอกทุกคนเลยนะครับว่าควรที่จะมี sniper อีกสักหนึ่งกระบอกนะผมบอกได้เลยว่ามันเฮ้ย อะไรอะเฮ้ยเสียงปืนเดี๋ยวนะ ไม่มีว่ะ เสียงปืนนะเมื่อกี้ใกล้มากครับไม่ได้อยู่ไกลเลยแถวนี้ไม่มีเมืองด้วย คิดว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละ TR2 คนที่ฆ่าตอนนี้น่าจะ เฮ้ยเดี๋ยว นะอ๋อเห็นแล้ว หลบอะไรอยู่ตรงนี้หลบอะไรอยู่ตรงนี้วิ่งไปไหนจ๊ะ อ้าวเฮ้ย MX9 อันนี้เป็น MX9 ที่ผมแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บอกไว้เลยว่าความแรงอภิมหาแรงนะครับผมโอเคเก็บกระสุน SMG จนแบบ900กว่าครับ <laughs> ถือว่าอยู่ตัวเลยครับจังหวะนี้โอเคหาคนต่อครับ เฮ้ย เฮ้ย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  กำลังขับมาเลย นี่ยอมสละชีพเพื่อชาติเฮ้ย นี่ไงล่ะวิธีรับมือกับรถคันใหญ่แบบนี้นะครับ เวลาเจอรถบรรทุกแบบนี้ทุกคนก็ต้องขึ้นหลังกระบะแล้วก็ยิงหัวมันเท่านั้นนะครับมันทำอะไรไม่ได้นอกจากลงเท่านั้นนะทุกคน อันนี้ก็โกงดีแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีเพื่อนมันยิงฮอผม เฮ้ย โอ้จบแล้วโทษ one man squad มันต้องมีเว้ยฮอ เดี๋ยวนะเนี่ยผมเจอแล้วมันอยู่ตรงภูเขาน้ำแข็งเออใช่ ตรงเนินหินนั่นแหละแต่ว่ามันยิงได้ไหมเนี่ยมุมเนี่ย เอ้าได้ด้วยเอ้าแล้วเก็บอย่างนี้ตีแล้วไม่โดน ทุกคนครับคิดว่าผมจะปล่อยไหมผมคิดว่าน่าจะตีเดียวกันหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าตัวที่ผมยิงน็อกน่าจะมีใครไปช่วยหรือเปล่าแต่ผมจะเอาตัวนี้แหละมาเลยบอกเลยว่า ขับสโนว์บอร์ดในหิมะมันเป็นทางของพี่เนาะ โอเคตามไป ผมจะตามไม่เลิกผมบอกเลยเขาจะตื่นเต้นมากนะครับเวลาโดนไล่บอกเลยว่าตื่นเต้นนะครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แล้วเขาจะไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยรอด้วย ไปไหนครับเนี่ยทุกคนผมไม่เห็นตูดมาแล้วว่าแต่ว่าผมเห็นแบบ สัญลักษณ์ขึ้นอยู่ผมก็ต้องตามไปนะครับเดี๋ยวนี้มีสัญลักษณ์แบบนี้คนขับสโนว์บอร์ดหรือว่าขับรถนะครับเสียเปรียบมากเพราะว่ามันเห็นชัดมากครับแต่มันเป็นข้อดีสำหรับนักล่าเว้ย เห็นเอ้าโอ้ยตัวนั้นตายไปเลยครับตัวที่ผมใช้อ้าว ฮัลโหล motherfucker เอ้ยเว้ย นินจา คนละตี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมเจอคนละตี้แล้วครับ มันมาแล้วครับ เอาไงดีวะ โอ้ ปาระเบิดมาเอ๊ะมันไม่ได้อยู่ตัวเดียวเดี๋ยวขอจูก่อนขอจูก่อนผมไม่ปล่อยแน่ตี้เนี่ย แหม เอาเรื่องนะโชว์โหดโชว์เก่าใช่ไหมได้เดี๋ยวก่อนหาจังหวะแป๊บหนึ่ง จึ๊บโอเควิ่งจบแล้วทุกคนถ้ามัน ปา airborne มานี่ผมไม่กล้าเล่นเลยนะครับทุกคนบอกไว้เลยว่า อะไรติดคอเนี่ย ทุกคนอย่าไปเล่นกับมันนะครับเวลาที่เราเล่น One Man Squad แล้วมีคนเล่น airborne เราเสียเปรียบเนี่ยทุกคนโอ้ยโหยิงไปใหญ่ไปกว่านั้น มีคนหายตัว โอ้ยตายเถอะลุ้นเลยครับจังหวะนี้ ผมยังไม่บวกแล้วกันนะครับมีทั้งบนฟ้ามีทั้งหายตัวมีทั้งแอบอยู่บนบ้าน ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมต้องหาจังหวะเลยแล้วกันเขาคงจะคิดว่าผมสโนว์บอร์ดหนีไปแล้วแหละ เป็นผมก็คิดว่าหนีไปแล้วแหละทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะขอเตรียมตัวก่อนแล้วกันมันกระโดดลงมาด้านขวาครับ หลังซ้ายน่าจะเนินหินนั่นแหละครับแต่ว่า มันน่าจะไม่สนใจผมแล้วแหละ มันมีคนโบกอยู่ซ้ายมือ โอเค วงก็ขยับมาแล้วข้างหลังน่าจะไม่มีแล้วนะครับหูบวกแบบนี้ ก็ต้อง ออมหลังไปอุ้ย นี่ไงมันยิงอยู่มันยิง Barrett อยู่ทุกคน โอ้โหฟรี ฟรีสไตล์ ฟรีสไตล์เออ ฟรีสไตล์เออ เจ้าจงโดนคอคอได้ข้ากินไปซะ skin ใหม่นี่มันเท่จริงๆเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เข้ามาสู่ช่วงท้ายแล้วยังไง กระสุนหมดโอ้แล้วผมจะปล่อยไหมล่ะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ตามเช่นเคยครับผม ไป ไป ไปเหมือนว่ามันจะเอ้ยเพื่อนไม่อยากจะข้ามไปด้วยแล้วมันจะนอกวงเลยนั่นแหละมันไปแล้วก็ไปเว้ย ไป เพื่อนจะไปไหนเราไปด้วยครับ ไป โอ้โหสนามรบดีๆนี่เองครับตรงนี้ถ้าผมจอดนี่ผมได้กินอีก2ตัวเนี่ยเดี๋ยวไปกินท้ายวงดีกว่า เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันจะเอาเพื่อนมันมาแก้แค้นผมเนี่ยครับ ตามไปรู้จัก MX9 คอโคไดไหมน้องเดี๋ยวจะกัดหัวให้ขาดเลย มา มันนอกวงเลยนะน่ะ โหทุกคนผมต้องจอดแล้ววะ มันก็จอดครับ แต่ว่า เห็นนะเห็นนะ อาจารย์เอ๋ อยู่นี่จ้า เรียบร้อยหมดตี้ครับผมตี้นี้โหโคดายว่ะเลือดเย็นจัดตามกัดไม่ปล่อยครับแต่เนี่ยคนเนี้ย TR Can TR อะไรเงี้ยมันน่ากลัวอยู่นะมีปืนระดับ Legend นี่มันต้องเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะเชื่อใจเกมนี้แล้วก็เล่นเกมนี้ดีพอสมควรเนี่ยอ้าวจบแล้ว ตอนนี้ผมก็ 19 kill ไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม 20 kill น่าจะเป็น ไม่ใช่เรื่องยากแล้วแหละแต่ตอนนี้ผมขึ้นหลังคาไม่ได้ครับขอแอบ snipe ดูอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเหมือนว่ามันจะบวกกันอยู่ตรงนี้แหละและ TR ยกกำลังสองยังไม่ตายด้วยครับเฮ้ย โอเคเยี่ยม คือผมลืมบอกไปครับ เวลาที่เราเล่น Barrett แล้วใส่กระสุนระเบิดหรือกระสุนไฟก็ตามเนี่ยครับยิงทะลุกระจกไม่ได้นะครับมันยิงทะลุสามารถไปโดนคนอื่นได้แต่ว่า มันจะเจ็บที่เราด้วยนะครับ <laughs> มันจะระเบิดข้างหน้าเลยทุกคน หูตรงนู้นเต็มเลยว่ะ ตรงนู้นเต็มเลยว่ะทุกคนขอสักแจ๊ะหนึ่งได้ปะ ขอสักแจ๊ะหนึ่งได้ปะเอ้ยโดนด้วยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ขอสักแจ๊ะ ขอสักแจ๊ะน็อกเปล่าโอ้ยกระสุนหมดว่ะทุกคนกระสุนน้อยไป ผมคิดว่าใช้2ปืนนี้น่าจะต้องใช้ perk magazine ทั้ง2อันเลยนะครับ <laughs> กระสุนหมดเร็วแล้วก็ reload กระสุนช้ามากครับ Barrett ขออ้อมไปก่อนแล้วกันนะครับคือตอนนี้เขาอยู่กันน่าจะประมาณ3ตี้นะครับน่าจะ3ตี้เนาะแล้วถ้าผมเข้าไปวงแบบเนี้ยมันจะไปแบบบรรจบกันเว้ย เฮ้ยมีคนหายตัวอยู่ข้างหลังเว้ย โอ้โหทำเลโคตรแย่ ทำเลแย่มาก มันยังไม่ตาย TR ยกกำลังสองใครเนี่ยรู้จักผมหรือเปล่าเป็น FC หรือเปล่าครับรายงานตัวหน่อยน่ากลัวเนี่ยชื่อน่ากลัวนะ <laughs> มาแล้วว่ะ ตาทิพย์ <laughs> ข้าคือเทพเจ้าตาทิพย์เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเต็มยิงฟรี gaming ก่อนขอยิงฟรี gaming ก่อนอ่ะไม่โดนวงกินอีกอ่ะ ไม่นะไม่ได้ทุกคนผมเล่นตรงนี้ไม่ได้โหเดี๋ยวโอ้ยยังไม่ขึ้นทูทีมครับ น่าจะยังไม่หมดครับทุกคนออกมาก่อนละกัน ออกมาก่อนละกันใครมาโทรหาตอนนี้วะเนี่ยเดี๋ยวก่อน มา เยี่ยมไปเลย มา อ่ะ ไปข้างหลังเอ้ยเดี๋ยว จ้า เฮ้ย ตัวสุดท้าย last shot ผมด้วยTR ยกกำลังสองซะด้วยได้เลย เราเล่นนายเสมอ ขอเล่นหน่อยนะ ขอเล่นหน่อยนะตัวสุดท้ายแล้วขอร้อง ไหนวะอ้าว คอคอไดจะกัดหัวมัน สุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังเขียนใบลาออกทุกคนก็สำหรับวันนี้มีประมาณนี้นะครับสนุกสนานกันไปเนาะของแต่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกทีนึงแล้วกันนะครับจะเล่นให้มันดีกว่านี้เนาะเพราะว่าปืน MX9 ผมยังไม่เคยแต่งลง BR นะครับเนื่องจากว่าเล่นปืนอื่นมาก่อนนะครับโอเคก็ถ้ามีของแต่งมาอัปเดตเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกคนดูตลอดเลยนะครับใครอยากดูปืนไหนอะไรยังไงนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนตัดจบแบบละครไทย